อ๋อ สวัสดีค่ะ คุณนั่งได้ที่ยังคะ นี่พี่พี่พี่กดเรียบร้อย <laughs> เออเฮ้ยเฮ้ย
ครับสวัสดีครับ อ้าวพี่กดแล้วเหรอ พี่ไม่บอกผมก่อน
พี่ไม่บอก พี่ชอบความเป็นธรรมชาติ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ความเรียวนี่คุณนั่งโอโถงมากในห้องที่กว้างใหญ่นะคะ
ครับผม
อ่ะ สวัสดีวันนี้เราเจอกับเน็ต
ครับผมสวัสดีครับ
ทำเสียงเน็ตได้ไหม
ก็สวัสดีนายคือสไปเดอร์แมน <laughs> ผมจำไม่ได้แล้วแล้วภาคล่าสุดพูดมากไม่ได้แล้วเดี๋ยว spoil
อ่า
ใช่ครับ
แล้วสนุกไหม
สนุกสนุกสนุกใครเป็นแฟนคือผมอะผมส่วนตัวผมก็เป็นแฟนสไปเดอร์แมนอยู่แล้วดูตั้งแต่แบบสมัยยุคของโทบี้แม็กไกวหนึ่งสองสามก็
อืม
สนุกมากครับต้องไปดู
อ่าต้องไปดูนะคะ
ครับผม
คุณเน็ตนะคะช่วงหลังๆเนี่ยเรานะก็แบบว่าชอบเสียงของคุณคุณก็มาลงงานให้เราอ่ะฮะก็ตอนเนี้ยคือมีอะไรที่เป็นการ์ตูนที่แบบว่าแบบกำลังเป็นกระแสอยู่ตอนเนี้ยที่แบบว่าตัวเองอยากจะแบบโปรโมทบ้างไหม
ครับขอบคุณมากครับพี่ ก็การ์ตูนที่ผมพากย์ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ฉายจบหมดแล้วนะครับก็มี อ่ามีจูจูตสึไคเซ็นมหาเวทผนึกมารมี อ่ามาฮีโร่อะคาเดเมียครับผม
อืม
อ๋อแล้วก็มีมาฮีโร่ที่กำลังกำลังจะเข้าโรงนี้ด้วยครับผม
อืม
ใช่ครับเป็น movie ครับผม
แล้วจริงๆแล้วการ์ตูนกับหนังคนชอบภาคอะไรมากกว่ากันอ่ะ
ผมชอบการ์ตูนครับผมรู้สึกว่าใช่รู้สึกว่าการ์ตูนมันแบบ
อ๋อเหรอ
มันใช้พลังเยอะดี <laughs> ชอบเบ่งพลังอะไรเงี้ย
เฮ้ยจริงเหรอพี่พี่เหนื่อยอ่ะพี่เหนื่อย
ใช่แต่มันมันก็เหนื่อยจริงพี่แต่มันก็สนุกดีครับ
อาจจะเป็นเพราะวัย <laughs> ฉันฉันรู้สึกฉันแก่แล้วฉัน
<laughs>
ฉันพากแล้วฉันเหนื่อยเลย <laughs> เออแต่ว่าเรายังเราเราเราชอบอะไรแบบนี้
ครับผม
character ไหนที่เอิร์ธชอบเป็นพิเศษอะคะ
ก็ถ้า character ส่วนใหญ่ที่ชอบจะชอบเป็นแบบว่า บองบองบ้าบ้าบอบอๆอะไรเงี้ยครับแบบว่าคือ ถ้าถ้าเกิดเป็นพระเอกก็จะเป็นพระเอกสไตล์ที่แบบว่าไม่ได้แบบนิ่งขรึมอะไรเงี้ยจะเป็นแบบว่า ทะเลนทะเลนเฮฮาอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่ามันภาค
นั่น นั่นคือที่ชอบ
ใช่ครับที่ชอบที่ชอบภาคภาคแล้วรู้สึกเราภาคแล้วมันสนุกดี ครับผม
อืมแล้วมีอะไรที่บอกว่าเราเคยเคยพากเรารู้สึกว่าหุยยากจังวะ เฮ้ยทำไมมันลำบากสำหรับเราจังเลยอะไรเงี้ยมีไหมคะ
มีครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวแบบ หนุ่มใหญ่ขรึมมาดนักธุรกิจ เวลาพูดอะไรก็ต้องแบบ สวัสดีครับแล้วมันก็ต้องแบบ มันเหมือนแบบมันคิดอะไรอยู่ตลอดเงี้ยแล้วมันก็แบบ ขรึม นิ่งเสียงต่ำอะไรโอ้โหจะจะแบบเกรงมากครับยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
อ๋อเพราะมันไม่ใช่วัยของเอิร์ธด้วยล่ะ
ใช่ครับไม่ใช่วัยด้วยแล้วก็เป็น character นิ่งๆประมาณนี้ก็ พากย์แล้วเกรงครับ
อืม เอิร์ธนี่พากมากี่ปีแล้วอะคะ
ถ้า จริงๆมันเหมือน ช่วงแรกๆมันกระท่อนกระแท่นมาพี่ถ้าเกิดนับที่ผมไปห้องห้องลงห้องภาคจริงๆเลยก็น่าจะเจ็ดปีได้นะครับ
เฮ้ยจริงป่ะ
ใช่ครับพี่
เจ็ดปีแล้วนี่ก็มาได้ได้ไกลนะพี่ว่า
ครับ
รู้สึกว่าตัวเองก็
ผมโอสมัยภาคตอนนั้นตอนนั้นช่วงแรกๆเลยผมอ่าไปภาคมีช่วงช่วงแรกเริ่มที่แบบผมรู้สึกว่าผมแบบพัฒนาไวมากคือตอนอยู่กับน้าอ๋อ
อืม
<laughs> น้าอ๋อน้าอ๋อน้าอ๋อตบตบตีเยอะมากครับ
อ๋อนี่คืออ๋อคนไหนเอ่ย
น้าอ๋อที่ภาคการ์ตูนนะพี่
พี่อ๋อธนกฤต
ใช่ครับน้าอ๋อน้าอ๋อธนกิจใช่ครับ
อ๋อ เขาทำทีมเหรอคะ
เออไม่ใช่ครับเหมือนแกไปทำแกมีมีที่ภาคประจำอยู่เงี้ยครับแล้วก็เหมือนเขาขาดเสียงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ผมก็อ่ามีช่วงหนึ่งที่ผมพากอยู่กับอีกที่หนึ่งแล้วก็รู้จักกับน้าอ๋อตอนทำงานเงี้ยครับแล้วเขาก็แบบก็เล็งเล็งเห็นก็ขอบคุณน้าอ๋อครับ
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ครับแล้วพอไปปุ๊บก็โอ้โหโดนเคี่ยวเคี่ยวเข็นครับผมก็เลืยแบบรู้สึกว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่โอ้พัฒนาไวมากครับ
อ่า อ ม คือจริงๆแล้วเนี่ยคือเอ่อเอิร์ธเนี่ยเริ่มเข้าวงการพากย์เลยเพราะว่าเอิร์ธฝึกเองปะคะหรือว่าไปเรียนอะไรที่ไหนมา
ก็ ฝึกเองด้วยครับผมฝึกเองแล้วก็เหมือนกับมีช่วงหนึ่งก็มีรุ่นพี่ที่เขาเออเหมือนเหมือนเหมือนเห็นที่เราทำอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นมันเป็นประจวบเหมาะเป็นเรื่องของจังหวะครับพี่ว่าห้องภาคเขาต้องการคนพอดีก็เลยแบบให้ไปลองอะไรเงี้ยครับตอนแรกผมไปผมก็ไม่ได้กะจะพากด้วยนะผมคิดว่าผมมาบอกเขาว่าเออพี่ผมไม่ผมว่าผมยังไม่ได้หรอกผมมาขอไปไปนั่งไปนั่งดูนั่งดูงานไปนั่งฟังก่อนอะไรเงี้ย
อืม อ
พอไปืถึงไปถึงก็เจอนานะไปเจออาบุญเจออาบุญด้วยครับแล้วก็
ม อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็เหมือนกับว่าผมก็เข้าไปนั่งในห้องเขาก็เอาบทให้ผมผมก็คิดว่าอ๋อเขาให้แบบเหมือนเราแบบนั่งดูงานไปศึกษางานไปอยู่ๆเขาก็แบ่งตัวให้ผม
เฮ้ยเฮ้ยโชคดีจังเลย
เขาก็แบ่งตัวให้ผมผมก็ผมปาดเหงื่อเลยตอนนั้นอะห้องอะเย็นมากแต่ผมว่าเหงื่อแตกพลั่กเลย <laughs> แล้วผมผมมาจำได้เลยผมพากย์เป็นตำรวจแบบพูดคำว่าครับคำเดียวไงพี่นั่งอยู่ในรถตำรวจแบบตำรวจอีกคนนึงอะที่แบบดูดูเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยก็จะแบบเออเดี๋ยวเข้าไปดูสถานการณ์ผมมีหน้าที่แบบครับผมแต่เป็นครับผมนี่โคตรยากเลยพี่ผมนั่งจับกระดาษแบบ
มือสั่นใช่ปะ
สั่นสั่นกระดาษนี่ชุ่มเลยอะผมนี่กระดาษนี่เปื่อยเป็นรอยนิ้วผมเลยอะ
เฮ้ยจริงป่ะ
ใช่ใช่โอ้โหครั้งแรกแค่ครับผมมันแบบยากมากครับผม
เออแล้วคือยังไงอ่ะตัวเองก็มาจับกลุ่มกับพวกปลายพวกอะไรอย่างเงี้ยเหรอปิงปลายอย่างงี้ป่ะคะ
ก็เหมือนเหมือนเหมือนแบบว่าพอเราทำพวกอะไรลงอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยครับมันก็แบบเหมือนรู้จักกันมาโดยปริยายอะครับ
อ๋อก็คือว่าเอิร์ธมีธนุดันทีมใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับจริงๆก็เป็นไม่มันไม่เชิงเป็นทีมอะไรขนาดนั้นก็เป็นเหมือนเหมือนกับว่าเป็นกลุ่มเพื่อนที่แบบฝึกมาด้วยกันแล้วก็แบบมารวมกลุ่มทำนู่นทำนี่กันอะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม อืมก็ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะติดตามช่องของเอิร์ธอ่ะเอิร์ธก็โปรโมทได้เลยนะคะ
ใช่ครับ ได้ครับก็ฝากติดตามครับผม Channel ธนุดันนะครับ YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับ
โอ
ฝากไว้ด้วยครั้บขอบคุณครับ
เออ แล้วตอนนี้เอออ่ะงั้นพุ่งจะถามอีกสักนิดเดียวกันละกันเพราะว่าเดี๋ยวพุ่งต้องเข้าไปทำงานแล้วนะคะเผอิญเจอก็เลยแบบจกแล้วก็ลากมาตีมุดเข้าทำแบบสัมภาษณ์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับผม ครับ <laughs>
ก็คือเอ่อในตัวละครทั้งหมดที่พากย์มาในเจ็ดปีเนี่ย
ครับผม
มีตัวไหนที่เราประทับใจเป็นพิเศษแล้วแบบมันตราตรึงอยู่ข้างใน
ก็โหนึกให้นึกนี่นึกไม่ออกเหมือนกันพี่มีมีหลายตัวเหมือนกัน
อ๋อ มันไม่ได้มีตัวไหนเป็นพิเศษ
แต่ว่า ใช่ครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบหลายตัวครับเป็นการ์ตูนส่วนใหญ่จะเป็นการ์ตูนหนังก็มีบ้างครับอย่างหนังก็ของเนส
อืม อืม
Spider-Man ก็ก็ชอบเหมือนกันครับแล้วก็มีเรื่องหนึ่ง
อืม
อาจจะแบบว่าไม่ค่อยดังเท่าไหร่ก็คือเรื่อง Love Simon
Love Simon
ใช่ครับเป็นหนังเป็นหนัง
หนังอะไรอ่ะ เกาหลีเหรอ
ไม่ใช่ครับหนังหนังฝรั่งนี่แหละครับพี่เป็นหนังเอ่อโรแมนติกอะไรเงี้ยครับ
อืมคุณ
เกี่ยวกับประมาณว่าเหมือนพระเอกแบบก็คือมีรสนิยมแบบชอบผู้ชายด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ว่า
หรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องลึกของคุณคุณเลยชอบที่จะได้แสดงออกมา
ไม่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ว่า <laughs> แต่ว่าจริงๆอ่ะมันมันมันสนุกคือถ้าเราถ้าเราไม่ได้มองว่าเฮ้ยแบบเฮ้ยชายรักชายอะไรเงี้ยมันก็เป็นหนังแบบหนังรักที่มันแบบ มันมันไม่ได้มันไม่ได้พูดแค่เรื่องแบบความรักเงี้ยมันเป็นเรื่องพูดถึงเรื่องของแบบการการกล้าด้วยแล้วก็แบบพูดถึงหลายๆเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องความรักอย่างเดียวก็หนังดีครับหนังดี
เอิร์ธเอิร์ธภาคเป็นพระเอกเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เอิร์ธ on ทางไหนคะ จะได้ไปตามดูมั่ง
Disney Plus ก็น่าจะมีนะครับรู้สึก
Disney Plus อะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
Love Simon โอเค เดี๋ยวพี่อุ้งพี่อุ้งจะไปดูความรักชายของ
ใช่ครับ <laughs>
ชายและชายของเอิร์ธนะคะ
ลองดูครับ
โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่อุ้งจะไปแล้ว มีอะไรจะฝากได้ก็ฝากได้เลยค่ะทิ้งท้ายไว้เลย
ครับผม ก็ฝาก ฝากอ่า channel ธนุดันนะครับผมก็เข้าไปติดตามกันได้ส่วนใหญ่ก็พากย์เกมครับเกมที่เอาเกมที่เป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจอะไรเงี้ยเอามาเอามาพากย์ไทยแล้วก็ทำเป็นเหมือนแบบดูซีรีส์อะไรอย่างนี้เลยครับผมก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับผมขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณมากนะคะอย่าลืมกดไลค์
ครับผม
กดแชร์ กด subscribe
กดไลค์กดแชร์ครับผม
กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับนักพากย์ที่คุณชอบคนต่อๆไป
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ